สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon Infinity Craft กันนะครับวันนี้ครับมีกิจกรรมใหญ่ของเซิร์ฟนี้นะครับก็คือเป็นกิจกรรม Warp Portal นั่นเองLucky Portal ครับก็คือเราต้องเลือกประตูวาร์ปให้ถูกนะเพื่อที่จะสุ่มห้องไปห้องเนี่ยมันจะมีหลายห้องมาเห็นไหมตรง map เห็นไหม มันจะมีหลายห้องมากนะครับของที่เราถ้าเกิดเราเจอห้องที่มันแบบชนะเนี่ยแอดมินก็จะเอาของมาให้เรานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบเลือกห้องผิดอ่ะมันก็จะวาร์ปกลับมาตรงจุดเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องจำดีๆนะครับผมงั้นมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเอาตรงกลางแน่นอนครับต้องผ่านแล้วทีนี้ผมไปทางขวาไปตามเขาไปตามเขาทางซ้ายทางซ้ายต่อไปทางซ้ายต่อนะครับซ้ายต่อ ทางไหนต่อดีครับซ้ายดีกว่าไปซ้ายขวาซ้ายซ้ายดีขวาครับต่อไปครับขวาซ้ายซ้ายดีขวาต่อไหม มั่วซ้ายกลับมาที่เดิมอีกแล้ว นี่ครับไปทางขวาครับ ทางขวาเชื่อผมครับโอ้โหกลับมาจุดเดิมครับนี่ฮะเอาใหม่ครับขวาครับซ้ายครับซ้ายครับซ้ายยาวๆครับซ้าย โอเคครับซ้าย3ขวา ซ้าย3ครั้ง2 3 4ปึ๊บแล้วก็ ขวาอีกครับขวาอีกโอเคอันนี้ไปซ้าย เอาใหม่ขวาซ้าย1 2 3 4 1 2นี่ซ้ายนี่ซ้ายเอาใหม่ซ้ายขวาเนาะโอเค ขวาซ้าย3 3 4 5 6 7ซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาโอเค ขวาซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายขวาแล้วก็ขวาอีกทีนึงแล้วก็นี้นะครับซ้ายนะครับแล้วก็ขวานะครับ เราจะขวาไปขวานะครับขวาไปซ้ายนะครับซ้ายไปซ้ายต่อนะครับ ซ้ายไปซ้ายต่ออีกทีนึงสวยครับ เอาไปครับขวาครับซ้ายครับ2 3 4 5 5ครับต่อไปขวาต่อครับซ้ายครับ6ขวาครับ ขวาครับ ซ้ายครับ ซ้ายครับต่อไปซ้ายครับ ออกไป ซ้ายซ้ายโอเคขวาซ้าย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 ขวาขวาซ้ายขวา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 ซ้ายสองขวาซ้าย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 ขวาซ้ายไปขวาซ้าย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 ครับซ้ายโอ้โหซ้ายครับไปนี่ครับซ้ายครับซ้ายซ้ายไปเลยครับไปนี่ครับซ้ายขวาซ้าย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 ขวาขวานี่ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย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 ขวาซ้าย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 ขวาขวาครับซ้ายซ้ายซ้ายขวาครับซ้ายครับสุดยอดครับผมขวาซ้าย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 ขวาขวาครับขวาครับซ้ายซ้ายซ้ายช่วยช่วยซ้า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 ยครับขวาครับไปซ้ายครับ ไปซ้ายครับเริ่มเริ่มตามละซ้าย2 3 4 5 6 6ครับไปครับ7ครับมาไปขวาซ้ายขวามาไปซ้ายต่อสุดยอดครับขวาขวาขวาซ้ายซ้ายครับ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 ขวาขวาครับซ้ายครับซ้ายครับซ้ายสวยครับเริ่มไปนี่ขวาไม่ไม่ใช่ขวาครับซ้ายไปซ้ายซ้ายครับซ้ายสองซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายสวยครับซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายโอเค ซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวา ซ้าย ซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวา ซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ขวาไปซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวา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 สองซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้าย ซ้าย
2,000 years later.
ครับ ขมัด ซ้าย ขวาเอาใหม่ ซ้าย ซ้ายขวา ขวา ขวา ซ้าย ซ้ายขวา ซ้ายขวา ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย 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 ขวา ขวา ซ้าย ซ้ายครับ โอ้ยผมตายเลย ล่าสุดนะครับได้รางวัลครบ4ที่แล้วนะครับก็นั่นแหละครับผมแพ้ครับ <laughs> แพ้ครับ นี่ขนาดนั่งจดนะเนี่ยยังผิดเลยที่1นะครับ Z Lazy เหมียวนะครับผมชาวเอาด้วยนะครับต่อไปที่2นะครับก็น่าจะเป็น ที่2น่าจะเป็นสักคนจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ <laughs> ที่3กับที่4ที่3เป็นแฮทแมนนะครับที่2ผมไม่แน่ใจที่2เป็นแบงค์นะครับที่4เป็นมินิโพโพนะครับผม ยินดีด้วยนะครับผม โอ้โหยากมากนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมขอไปพักสมองก่อนขอบคุณครับ